Hi many persons, everybody, humans. I don't know. เนี่ย คือว่า ก็คือพอรับได้ พอรับได้ เนี่ย ที่ว่าต้องการที่จะทำให้น่าจะแบบว่า คือเอาเราไปเพื่อที่จะให้หน้าคล้าย ให้หน้าคล้ายกับใครต่อใครแน่เลย ให้หน้าคล้ายๆใครต่อใคร ที่ว่าพอ คือดูแล้วแบบ มัน คือในหลายคลิปมันเคยแบบ หน้า พูดง่ายๆคือ ไม่ต้องพูด คือไม่ต้องเข้าใจอะไรยากนะ คือว่าแบบหน้าฝรั่งมาพูดไทยแจ๋วแหววแป๋วแหวว คือมันหมายถึงอะไรอะ มันหมายถึงว่าคนไทยเหรอ ไปถามเขาดูนะ มีอยู่อะ คุณหน้าตาแบบนี้คุณเกิดจากไทย พ่อแม่ไทยเหรอ จริงหรือเปล่า โอ้โห พูดไทย พูดไทยปร๋อ โอ้โห แบบจริงๆเลยเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจนะแบบเนี้ย คือหมายถึงว่า ก็คือถ้าสงสัยนะ ก็เลื่อนลงไปดูหลายๆคลิปนะ เลื่อนลงใครอะ ไม่รู้อะ เลื่อนลงไปดูหลายๆคลิปมันก็จะมีแบบให้หน้าสวยบ้าง ตาโต บ้างเงี้ย คอติดกันมั่ง หัวข้างหลัง ก็จะแบบประเภทที่ว่า เราจะเป็นคนที่หัวเล็ก หัวเล็กแต่ก็ไม่ถึงขนาดแบนแต๊ะข้างหลังอะ มันก็จะแบบว่าเป็นหัวเล็กเหมือนหัวนี่จะเหมือนแม่เลย แม่เลย เหมือนแม่เลยเงี้ย คือญาติด้วยกัน ที่เป็นครูใหม่ก็ เขาก็ ออกหัว ข้างหลังก็แบน ก็มันก็มีสิทธิ์ที่คนเรามันจะออก คือจริงๆ หัวมันจะต้องกลม กลมหรือไม่ก็ทุย ใช่ไหม แต่ทีเนี้ย มันก็ออกแบนได้ คือเพราะว่าตั้งแต่เกิดคลอดมาอย่างเงี้ย เวลาพานอน พาลูกนอนอย่างเงี้ย ถ้าแบบไม่ให้ลูกตะแคงไปไหนเลยเนี่ย ก็คือว่า ก็จะ กระดูกหัวอะไรยังอ่อนไปหมด ก็อาจจะแบบ มันก็เป็นการที่ว่าข้างหลังมันเป็นหัวมาแบน แบนได้ แต่ว่าก็คือ เดี๋ยว เอ้า เดี๋ยวนะ มันเป็นเวลา เฮ้ย เวลาอะไรอะ